โอม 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 ระลึกถึงองค์พระแม่รัศมีมาตา มือด้านหนึ่ง ยกขึ้น ขอพรจากพระองค์ท่านมือด้านหนึ่งแตะไว้ที่เงินตรา ขอให้เงินตราหลั่งไหลเข้ามาสู่ครอบครัวกิจการร้านค้าของเรานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มี100ก็ขอให้เพิ่มพูนเป็น 1,000 บาท มี 1,000 บาทก็ขอให้เพิ่มพูนเป็น 10,000 บาท มี 10,000 บาทขอให้เพิ่มพูนเป็น 100,000 บาท และมี 100,000 บาทขอให้เพิ่มพูนเป็นเงินหลักล้านล้านบาทด้วยเทอญ พร้อมแล้วสวดมันตรา พระแม่รัศมีมาตาด้วยกันนะครับ โอมสรีมกรีมสครีม โอมสรีมสครีมสครีม กัมมลีกัมมลาเล ประสีตาประสีตา โอมสรีมกรีมสครีม กัมมลีกัมมลาเล ประสีตาประสีตา โอมสครีมกรีมสครีมมหาลัชมี นมหา อีกรอบหนึ่งนะครับ โอมสรีมกรีมสครีม กัมมลีกัมมลาเล ประสีตาประสีตา โอมสครีมกรีมสครีม มหาลัชมี นมหา นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพรุ่งนี้การเงินจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟาก สวดคำว่านมัสการพร้อมๆกันนะครับ5จบ โอมนมัสการ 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 ขอความเจริญในธรรมพึงมีแด่ญาติธรรมทุกคนที่ได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวนี้นะครับในการเรียกเงินตรานะครับสิ่งมงคลจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนับตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้เป็นต้นไป ถ้าท่านจำไม่ได้นะครับเข้าไปดูในคลิปวิดีโอย้อนหลังซึ่งเราจะให้ทีมงาน TCC น้องๆทีมงานตัดต่อคลิปเอาไว้นะครับคลิปนี้นะครับในโอกาสนี้ก็จะได้ถูกส่งไปประเทศอินเดียด้วยในเช้าวันนี้นะครับรายการของดร.ไมล์นั้นซึ่งเป็นรายการที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการนั่งสมาธิการทำสมาธิด้วยไพ่ยิปซี นะครับหรือเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Tarot Meditation การปลุกพลังศักดิ์สิทธิ์ทำให้ไพ่ยิปซีนั้นเข้มขลังนะครับท่านที่เป็นหมอดูไพ่ยิปซีก็ดีนะครับท่านที่เป็นนักเรียนที่จะเรียนรู้เรื่องของไพ่ยิปซีก็ดีสำคัญมากนะครับในการที่จะใส่บรรจุพลังความเข้มขลังและความศักดิ์สิทธิ์สื่อถึงองค์นะครับองค์เทพเทวาต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์บนหน้าไพ่ยิปซีทั้ง22ใบ นี่คือหนึ่งในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกครั้งที่เราติดขัดเรื่องการเงินให้ระลึกถึงองค์พระแม่รัศมีอยู่เป็นนิจนะครับ คุณ เนติเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ขนลุกอยู่ตลอดเวลาเลยครับอาจารย์
ขนลุกนะครับ
ครับ
นี่เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่คนอินเดียโบราณเขาจะนะครับให้ลูกให้หลานนะครับบอกกล่าวกันต่อๆสวดได้ทุกวันนะครับมนต์บทนี้ขอเพียงเรานั้นมีความมั่นคง แน่วแน่ที่อยากจะแก้ไขปัญหาทางการเงิน เชื่อไหมครับว่ามันตราบทนี้นะครับฝรั่งหลายประเทศได้นำเอาไปสวด เศรษฐีที่ประสบความสำเร็จในอินเดียเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศอินเดียเขาก็ใช้เคล็ดลับนี้แหละครับในการสวดอยู่เป็นประจำ นะครับ แล้วก็นักธุรกิจต่างประเทศหลายๆคนที่ฝึกสมาธิในสายขององค์พระแม่รัศมีมาตาก็จะใช้มนต์บทนี้ในการที่จะดึงดูดสิ่งดีๆให้หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ นะครับก็ขอให้ญาติธรรมใช้เวลาที่มีค่านี้ศึกษา ค่อยๆศึกษาเพิ่มเติมไปกับรายการของดร.ไมล์และรูปแบบที่จะนำเสนอรูปแบบแปลกๆใหม่ๆเข้ามาสู่ญาติธรรมไปเรื่อยๆนะครับ คุณเนติวันนี้มีธรรมะดีๆอะไรมาฝากกันครับ
ครับผม วันนี้ไม่มีครับอาจารย์
ครับ
หาไม่ทันแล้วครับ
วันนี้ได้สวดมนต์ก็ถือว่าเป็นมงคลแล้วนะฮะ
ครับผม
ครับคาถาได้จดเอาไว้ชัดเจนแล้วนะครับ
ชัดเจนครับ
มันสวดอยู่เรื่อยๆนะ
ครับผม
ครับผมขอบ
ขอบคุณมากนะครับอาจารย์
คุณครับคุณเนติ
ครับสวัสดีครับ
นมัสการ นี่คือสิ่งดีๆที่ As Seen on Tarot TV กับกูรู Tarot มันตราดร.ไมล์หนึ่งเดียวในประเทศไทยจะมอบให้กับญาติธรรมที่มีความเชื่อความศรัทธาอันพลังอันแรงกล้าขององค์เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราไปที่การสแกนชีวิตกันต่อนะครับ 029423319 ในช่วงนี้นะครับก็คงจะนะครับสำรวจ ตรวจดวงชะตากันต่อนะครับในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเช้าตรู่วันนี้กัน ข้อความทาง SMS บอกอดีตลืมไม่ได้แต่เราเลิกนึกถึงมันได้คุณนิติศาสตร์แหมข้อความนี้ดีจังเลยนะครับก็เป็นข้อความที่ทำให้เรานั้นไม่ขมขื่น เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขงนั่นเอง นะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปแล้วอดีตมีแต่ความผิดหวังมีแต่ความขมขื่นทิ้งมันไปครับยิ้มรับในเช้าตรู่วันใหม่ซึ่งเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ถ้าคุณกล้าจะออกมายืนแถวหน้าแล้วก็ตะโกนบอกตัวเองดังๆว่าเราอยากเริ่มต้น เอาละครับตอนนี้ญาติธรรมรอสายอยู่หรือเปล่าเอ่ย 029423319 นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ส่งสายเข้ามาได้เลยทีเดียวนะครับ นมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านนี้จากจังหวัดไหนเอ่ย
จากกรุงเทพครับ
กรุงเทพอยู่ในเขตไหนครับ
อยู่ราชบูรณะครับ
ราชบูรณะ คุณอะไรเอ่ย
ปุญญพัฒน์ครับ
คุณบุญยพัฒน์เหรอฮะ
ปุญญพัฒน์ครับ
ปุญญพัฒน์คุณปุญญพัฒน์ดูรายการกี่ครั้งแล้วครับ
ดูมา3 ครั้งแล้วครับ
3 ครั้งแล้วนะครับวันนี้มีอะไรให้อาจารย์รับใช้เอ่ย
อยากจะดูเรื่องของการงานนะครับ
ได้ครับคุณปุญญพัฒน์วันเดือนปีเกิดครับ
เกิดวันที่ 21 กันยายนครับ 2527 ครับ
ครับผม 2527วันอะไรครับ
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์เวลาเกิดทราบไหมครับ
เวลา 14:57 น.ครับ
14:57 น.พร้อมแล้วนะครับ
ครับผม
ตั้งสมาธิดีๆนะครับ1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณบุญยพัฒน์ช่วยผมเลือกไพ่1ใบซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ
ครับ ขวาครับ
ขวาไปที่เท่าไหร่ดีครับ
ใบที่9ครับ
ใบที่9จากขวามือ1 2 3 4 5 6 7 8 9อยากรู้เรื่องของการงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณปุญญพัฒน์ตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับอะไรอยู่ครับ
ทำเป็น web developer ครับ
เป็น developer
เป็นเว็บไซต์ครับทำเว็บไซต์ครับ
เป็นเว็บไซต์อ๋อครับ ปกติเรายิงลูกธนูลูกธนูจะต้องพุ่งออกจากตัวเรา พุ่งออกไปข้างนอกนะครับจะเห็นสัญลักษณ์หน้าไพ่จะเป็นรูปธนูใช่ไหมครับ
ครับ
คนยิงธนูแต่ปรากฏว่าลูกธนูนั้นไม่พุ่งออกไป แต่ดันกลับเข้ามาสู่ตัวเรา ช่วงนี้ ถ้าเราเป็นลูกจ้าง นะฮะถ้าไม่ใช่บริษัทของเราเองนะ
ครับ
ครับถ้าเราเป็นลูกจ้างหรือผู้บริหาร นะครับ พึงระมัดระวังเรื่องความละเอียดอ่อน นะครับการรับปากเขาหรือว่าการเซ็นสัญญาก็ดีเรื่องเอกสารเรื่องงานที่ทำอยู่ มีโอกาสผิดพลาดได้สูงเลยทีเดียว คือไม่เป็นไปตามที่เราคาดคิด เห็นงานมากมายแต่ว่าบางทีนะครับเราทำได้นิดเดียวเท่านั้นเอง เห็นงานเยอะแยะเลยอยากจะไปปิดงานอยากจะได้งานแต่นะครับไม่สามารถทำได้อย่างที่ใจหวัง นะครับงานบางอย่างไม่ควรจะติดขัดก็ดันติดขัด นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังประสบปัญหา ดาบเยอะๆที่พุ่งเข้ามาก็คือสเตรสก็คือความเครียด ตอนนี้นะครับคุณบุญญพัฒน์เครียดในหลายเรื่อง นะครับเพราะมันไม่เป็นไปตามความคาดหวังเท่าไหร่แต่ เสื้อคลุมสีทองที่คุณสวมใส่นั้นบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีรสนิยม เป็นคนมีความทะเยอทะยานสูง เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคแต่ติดจุดอ่อนอยู่ที่หนึ่งเป็นคนขี้เบื่อ ขี้เบื่อและมีความอดทนจำกัด ค่อนข้างจะออกอารมณ์ศิลปิน นะครับคือถ้าพอใจ ก็จะทำแต่ถ้าไม่พอใจก็จะนะครับเอาไว้ทีหลัง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดเรื่องเงินกับคุณนั้นเป็นเรื่องที่บางครั้งคุณก็ไม่ได้มองจำนวนเงิน นะครับแต่ถามว่าปรารถนาอยากได้เงินไหมปรารถนา แต่บางครั้งคุณก็ทำด้วยความสะใจทำด้วยอารมณ์ที่อยากจะทำ นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ นะครับให้ระมัดระวังเรื่องของวาจาคำพูดเรื่องของความละเอียดอ่อนในเรื่องของการทำงานจะได้ไม่ผิดพลาด มีรับโปรเจกต์ใหญ่ๆอะไรไว้ไหมครับช่วงนี้
ก็เป็นทำงานของออฟฟิศนะครับแล้วก็
ของออฟฟิศ
นะครับแล้วก็มีหัวหน้าเขาก็ให้งานมาบ้างนะครับเป็นงานนอกนะ
ครับ ครับ มีการงานที่ค้างไว้ไหมเอ่ย
มีครับ
ครับตอนนี้มีปัญหาเครียดเรื่องใดบ้างเอ่ย
ก็เรื่องงานนะครับยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับ
ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
ใช่ครับแล้วควรเปลี่ยนงานไหมครับหรือว่า
ช่วงนี้ให้นิ่งๆไว้นะครับงานการนั้นนะครับถ้าออกไพ่แบบนี้นะครับไพ่ดาบที่พุ่งออกมาพุ่งเข้าใส่ตัวเราหมายถึงว่าถ้าจะเปลี่ยนงานนั้นยังไม่เหมาะ
ครับ
คือถ้าเปลี่ยนแล้วจะเคว้งช่วงนี้ให้ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวสักนิดหนึ่ง นะครับปกติคุณบุญญพัฒน์นี่ได้สวดมนต์บ้างไหม
อ๋อ ก็นานๆครั้งนะครับ
อยากให้แนะนำเลยถ้าออกไพ่ใบนี้คือบารมีเราน้อยลงแล้ว บุญเก่าเรากินบุญเก่ามาบารมีเราเริ่มน้อย เมื่อก่อนนี้ทำอะไรรู้สึกว่า ได้รับความสนับสนุนทำอะไรรู้สึกว่าเฮงรู้สึกว่ารุ่งแต่ช่วงนี้รู้สึกทำอะไรแล้วบางครั้งไม่น่าติดขัดมันก็ติดขัดอะ
ครับ
นะครับเหมือนบางทีพูดอะไรไปแล้วไม่ค่อยขลังเหมือนเมื่อก่อนนี้ นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้หนึ่งไม่ให้พูดคำหยาบ นะครับสำคัญมากเลย
ครับ
เพราะว่าดวงของคุณนั้นจะดีได้เพราะว่าวาจาคุณด้วย นะครับและให้รักษาอารมณ์ไว้ นะครับแล้วก็หมั่นสวดมนต์วันพระคุณสวดชินบัญชรก็ได้สวดชุมนุมเทวดาด้วยนะครับ
ครับ
และบทที่อยากให้คุณบุญญพัฒน์เพิ่มเป็นพิเศษนะครับก็คืออิติปิโส
ครับผม
นะครับถ้าคุณสวดมนต์บทนี้ได้อย่างที่ดร.ไมล์ได้นำ บอกกล่าวนี้ดวงคุณจะเริ่มนะครับดีขึ้นเย็นขึ้น นะครับการเงินจะเริ่มดีขึ้น คือช่วงนี้คุณเห็นเงินน่ะแต่คุณเอามาเข้ามาหาตัวไม่ได้ มันไม่ได้อย่างใจอ่ะ
ครับ
นะครับวันหนึ่งคุณอยากจะมี48ชั่วโมงด้วยซ้ำไปวันหนึ่ง24ชั่วโมงคุณรู้สึกว่ามันน้อยไปสำหรับคุณ
ครับ
พักผ่อนบ้างไหมครับปกติ
ก็ น้อยอะครับ
น้อยนะต้องหาอะไรมาบำรุงตัวเองหน่อยเพราะไพ่ดาบก็คือไพ่เรื่องสุขภาพ
ครับ ครับผม
สุขภาพและอารมณ์ คุณบุญญพัฒน์อยากรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บารมีคุณไหม
อยากทราบครับ
ครับ1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณบุญญพัฒน์ช่วยผมเลือกไพ่หนึ่งใบนะครับ
ใบที่สองครับ
จากขวาหรือซ้ายเอ่ย
จากทางซ้ายครับ
ซ้ายนะครับ1 2คุณบุญญพัฒน์ครับคุณนั้นวันเดือนปีเกิดถ้าคุณบอกมานั้นค่อนข้างจะชัดเจนและถูกต้องนะครับคุณมีองค์พระอรหันต์ดูแลคุณอยู่ตั้งแต่คุณเกิดมาแล้ว หลายอย่างที่คุณไม่ได้เรียนมาจบมาด้านนี้แต่คุณทำงานได้ในสิ่งที่คุณไม่ได้จบคุณมีความสามารถหลายด้าน นะครับแม้ว่าคุณจะ